ครับก่อนจะอธิบายข้อ สิบห้า นะครับ นะขออธิบายหลักการที่ใช้ในการคิดประกอบอันนี้ก่อนนะครับ เริ่มต้นดูกันครับ มารู้จักเรื่องของ factorial ครับ นะ n factorial ก็หมายถึงหนึ่งคูณสองคูณสามคูณไปเรื่อยๆจนถึงตัว n เช่น ห้า factorial ก็คือหนึ่งคูณสองคูณสามคูณสี่คูณห้า สี่ factorial ก็คือหนึ่งคูณสองคูณสามคูณสี่ ตรงนี้เข้าใจยังครับ เอออ่ะ แต่ทีเนี้ยมันมี factorial อยู่ เอ่อตัวหนึ่งที่เป็น factorial ตัวพิเศษ ศูนย์ factorial ศูนย์ factorial ตัวนี้ เขาเป็นตัวพิเศษนะเขากำหนดให้มีค่าเท่ากับหนึ่ง หนึ่ง factorial ก็เท่ากับหนึ่ง แต่ไม่ได้หมายความว่าศูนย์กับหนึ่งตรงนี้มีค่าเท่ากันนะ โอเคป่ะ สองค่าเนี้ยเป็นค่าที่ต้องจับ เห็นป่ะอืม นอกนั้นตัวอื่นๆนะครับ ที่เราควรจำได้ก็คือถึงหก factorial ควรจำได้เลยอ่ะ นะเพราะว่ามันใช้บ่อย อ่ะ โอเค สอง factorial ก็คือหนึ่งคูณถึงสองก็จะได้สอง สาม factorial หนึ่งคูณถึงสาม หนึ่งสองสามก็จะได้หก สี่ factorial เอ่อหนึ่งคูณสองคูณสามคูณสี่ ยี่สิบสี่ ห้า factorial เด็กๆสังเกตเนาะ สังเกตก่อนนะ ตั้งแต่เริ่มมาจนถึงสี่ factorial เนี่ยมันยังไม่ได้ลงท้ายด้วยศูนย์เลยเนาะ เหตุผลที่ไม่ลงท้ายด้วยศูนย์ การจะลงท้ายด้วยศูนย์ได้มันต้องมีสองมีห้าเป็นตัวประกอบใช่ป่ะ แต่ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยยังไม่มีห้าเป็นตัวประกอบอยู่เลยใช่ไหม แต่พอมีห้า factorial ปั๊บ พอถึงห้า factorial ปั๊บ นี่มีห้าเป็นตัวประกอบแล้วครับ งั้นไอ้เจ้าตัวเนี้ยเป็นตัวแรกครับที่จะลงท้ายด้วยศูนย์ ดังนั้นตั้งแต่ตัวนี้เป็นต้นไป ลงท้ายด้วยศูนย์ตลอดนะครับ ตั้งแต่ห้า factorial เป็นต้นไปเออ หก factorial เออ ตอนที่มันเป็นห้า factorial เนี่ยมันคือร้อยยี่สิบมันลงท้ายด้วยศูนย์อยู่แล้วใช่ป่ะ พอคูณหกเข้าไปอีกตัวหนึ่ง ศูนย์มันก็ไม่ได้หายไปไหน โอเคไหมครับ อ่ะพวกนี้คือค่าที่ควรจำได้นะครับ factorial ที่ควรจำได้ มันกดเพิ่มหน้าไม่ได้แป๊บนะครับ พอออกแล้วเข้าใหม่ครับ พอเพิ่มหน้าไม่ได้ต้องออกแล้วเข้าใหม่ อ่ะ ทีนี้เวลาที่เราตัดทอนพวก factorial นะครับ ครับ สมมุติเราตัดทอนพวก factorial นะครับ อย่างเช่น เก้าสิบเก้า factorial เรานั่งคูณไม่ไหวหรอกนะหนึ่งคูณสองคูณสามคูณสี่คูณห้าจนถึงเก้าเก้าคูณไม่ไหวหรอก เออ สมมุติว่าหารด้วยเอ่อ เก้าสิบเจ็ด factorial วิธีคิดครับไอเนี่ยมันคือหนึ่งคูณสองคูณเรื่อยๆเก้าเจ็ดเก้าแปด เก้าเก้าใช่ป่ะขณะที่ตัวหารตัวเนี้ย มันหนึ่งคูณสองคูณไปเรื่อยๆถึงเก้าเจ็ดเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะตัดกันไปนึกออกป่ะ สิ่งที่จะเหลืออยู่ก็เหมือนกับเป็นการนับต่อนับต่อจากนับต่อจากเก้าเจ็ดให้ถึงเก้าเก้านั่นเองครับ พอดูออกไหม นับต่อจากเก้าเจ็ดให้ถึงเก้าเก้านับต่อจากเก้าเจ็ดก็จะเป็น เก้าแปดกับเก้าเก้า พอนึกออกป่ะ ให้นึกเหมือนกับเป็นการนับต่อครับ งงงงหรือเปล่าครับ หนึ่งถึงเก้าเจ็ดจะตัดกันไป เดี๋ยวนะดังนั้นตรงนี้ ให้นึกเป็นการนับต่อครับ ข้างบนมันเยอะกว่านะเพราะฉะนั้นจะเหลืออยู่ข้างบนนะครับเก้าเจ็ดแล้วก็จะเหลือเก้าแปดคูณเก้าเก้าแล้วก็หาผลลัพธ์เอานะครับ เก้าเจ็ดศูนย์สอง ลองนึก สี่เอ่อห้าสิบ factorial หารด้วยสี่สิบแปด factorial คูณกับสอง factorial ก่อนอื่นก็ตัดชุดนี้ก่อนครับ เอาตัวมากตัดกับตัวมากก่อนมันจะเหลืออะไรอยู่ครับ สี่เก้ากับ ห้าสิบ แล้วก็ค่อยหารด้วยสอง factorial ใช่ป่ะสอง factorial ก็หนึ่งกับสองใช่ไหม ตกลง สองไปตัดได้ยี่สิบห้าก็จะเหลือสี่สิบเก้าคูณยี่สิบห้า หนึ่งสองสองห้า โอเค อ่ะเกี่ยวกับ factorial เนี่ยแค่นี้พอละ ทีนี้มาเริ่มกฎข้อแรกกัน ตัวนี้โน้ตทันยังโน้ตตัวอย่างทันยัง อ่ะ สมมุติบอกว่าเรามีสิ่งของที่แตกต่างกัน อยู่ทั้งหมด n สิ่ง มีสิ่งของ ที่แตกต่างกัน n สิ่ง ขอยกตัวอย่าง เช่นมี P Q R S อย่างเงี้ยก็คือสิ่งของที่แตกต่างกันสี่สิ่ง อันนี้พอเข้าใจป่ะ แต่ถ้าเรามีแบบนี้ P T Q Q อย่างนี้ไม่เรียกว่ามีสิ่งของที่แตกต่างกันสี่สิ่งนะ เข้าใจไหมครับ เออ ถ้ามีสิ่งของที่แตกต่างกันอยู่ n สิ่ง นำมา จัดวางลงในที่ มีที่จัดวางอยู่ n ที่ ลงในที่ n ที่ ลงในที่วาง n ที่ จำนวนวิธีในการจัดวางจะได้ n factorial วิธีครับ จะได้จำนวนวิธีในการจัดเรียงนะครับเท่ากับ n factorial วิธี อ่ะ เอาให้เห็นตัวอย่างง่ายๆก่อน ถ้ามีสามสิ่งที่แตกต่างกันมีที่วางสามที่ย่อมจะจัดเรียงได้สาม factorial วิธี อ่ะมาดูกันเลยครับ มี P มี Q มี R สองตัวนะครับ ให้นำมาจัดเรียง จะจัดเรียงได้กี่วิธี เด็กๆจะเห็นว่ามันคือสามสิ่งที่แตกต่างกันใช่ปะ ย่อมเอามาจัดเรียงได้ทั้งหมดสาม factorial วิธี วิธีทำ จะได้ สาม factorial วิธี เท่ากับหกวิธี ลองมาดูว่าหกวิธีนั้นเป็นยังไงนะครับ คือ ถ้าให้ P อยู่ซ้ายสุด ตำแหน่งต่อมาก็จะเป็น Q กับ R ใช่ป่ะ เออ อาจจะ Q มาก่อนแล้วค่อย R มา P อยู่ซ้ายสุด R มาก่อนแล้วค่อย Q มา นี่สองวิธีแล้วใช่ป่ะ ต่อไปให้ Q อยู่ซ้ายสุด ก็จะเหลือ P กับ R อาจจะ P มาก่อนแล้วค่อย R มา หรือ R มาก่อนแล้วค่อย P มา ให้ R อยู่ซ้ายสุด ก็จะเหลือ Q กับ P เหลือ Q กับ P อาจจะ Q มาก่อน หรืออาจจะ P มาก่อน นี่เห็นไหมครับหกวิธี อันนี้งงป่ะ หรือ มองแบบนี้ครับ มองเป็นขั้นตอนนะครับ เนี่ยมีที่ สาม สามที่นี้ สมมุติเลือกที่สำหรับวางตัว P ก่อน นะครับ อ่ะ เอางี้อ่ะเอาตรงนี้เป็นขั้นที่หนึ่งแล้วกัน ตำแหน่งตรงนี้ตำแหน่งตรงนี้นะครับ ตำแหน่งเป็นเป็นหลักแล้วกัน ตำแหน่งตรงนี้เด็กๆเลือกวาง P หรือวาง Q หรือวาง R ก็ได้ใช่ไหม เออเลือกวาง P หรือ Q หรือ R ก็ได้ ทำให้เด็กๆมีวิธีในการเลือกอยู่สามวิธี อันนี้งงป่ะ เด็กๆก็ต้องเลือกอะไรไปสักอย่างแหละ สมมุติเล่นๆว่าเลือก R ไป ทำให้พอมาถึงตำแหน่งตรงนี้ เด็กๆก็จะเหลือ P กับ Q ให้เลือกเท่านั้นใช่ป่ะ เออ เหลือ P กับ Q ให้เลือกเท่านั้น ก็คือสองวิธี เด็กๆต้องเลือกไปตัวใดตัวหนึ่งแหละสมมุติว่าเด็กๆเลือก วาง P ไป ทำให้ตำแหน่งสุดท้ายตรงนี้นะครับ ก็จะเลือก ได้อย่างเดียวคือเลือก Q ดังนั้นจำนวนวิธีก็จะเอาจำนวนวิธีของแต่ละขั้นตอนมาคูณกัน จึงเป็นสามคูณสองคูณหนึ่งเห็นไหมครับ ก็จะตรงกับตรงนี้ครับ พอนึกออกยังครับ เออ อันนี้ครูยกตัวอย่างเป็นตัวเลขง่ายๆนะครับ จะได้เข้าใจทฤษฎีข้อนี้ เอาเด็กห้าคน มายืนเรียงแถวถ่ายรูป เด็กห้าคน ยืนเรียงแถวก็ต้องการที่ห้าที่ใช่ไหม เด็กห้าคนมายืนเรียงแถวถ่ายรูปเด็กห้าคนก็คือสิ่งของที่ต่างกันห้าสิ่งใช่ป่ะ เออเพราะฉะนั้น ย่อมจะจัดเรียงได้ทั้งหมดห้า factorial วิธี ก็ร้อยยี่สิบวิธี เออถ้าเราไม่ได้มีเงื่อนไขอื่นไปประกอบนะเนี่ยก็ร้อยยี่สิบวิธีละ อันนี้พอพอเข้าใจไหมครับ อืม